สายออกกำลังกายฟังทางนี้ จะกินก่อนออกกำลังกาย หรือว่าจะออกกำลังกายแล้วค่อยกินถึงจะดีค่ะ วันนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะโค้ชออยนะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิ่ง เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นผู้บรรยาย เป็นโค้ชโภชนาการ Certified by มหาลัยแม่ฟ้าหลวง แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ Wellness Center มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งวัตถุประสงค์กันก่อนเลยนะคะ ว่าเรากำลังจะออกกำลังกายตอนนี้เพื่ออะไรนะคะ เพื่อความแข็งแรง เพื่อสร้าง performance หรือว่าเพื่อลดไขมัน พอเรารู้วัตถุประสงค์ของเราในตอนแรกแล้วนะคะอ่ะยกตัวอย่างใน part แรกการลดไขมันนะคะ การลดไขมันเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พลังงานจากไขมันใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีการใช้พลังงานอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือในส่วนของพลังงานจากกระเพาะอาหารนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือพลังงานสำรองก็คือไกลโคเจน ในกล้ามเนื้อแล้วก็ในตับของเรานะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือเป็นพลังงานจากไขมัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องการลดไขมัน เราก็จะต้องดึงไขมันออกมาใช้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ร่างกายเขาทำนะคะ ก็คือว่าเขาจะใช้พลังงานจากกระเพาะอาหารให้หมดก่อนนะคะ แล้วถึงจะใช้ไกลโคเจนพลังงานสำรอง แล้วถึงจะไปใช้ไขมันได้ค่ะ อันดับแรกเนี่ยการใช้พลังงานจากไขมันมันวุ่นวายขนาดนี้แล้วใช่ไหมสุดท้ายแล้วเราก็เลยต้องนึกในใจว่า เอ๊ะ พลังงานจากกระเพาะอาหารไม่มีพลังงานสำรองก็น้อย แล้วถึงจะไปดึงไขมันได้ นั่นหมายถึงว่าเราก็เลยจำเป็นจะต้องออกกำลังกายตอนเช้า หลังตื่นนอนตอนที่ไม่มีอะไรในกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายตอนเช้าที่ไม่มีอะไรในกระเพาะอาหาร นั่นแหละก็คือคำตอบว่าเราควรจะออกกำลังกายแล้วก็ค่อยกินนะคะอาถัดมาเราก็ต้องรู้ว่าออกกำลังกายที่เราออกไปนั้นน่ะออกหนักหรือออกเบานะคะ ถ้าเกิดเป็นการออกเบาก็คือออกกำลังกายแค่โซน 2 เท่านั้นนะคะ ซึ่งอาการออกกำลังกายโซน 2 เป็นเรื่องที่ดีมาก เป็นโซนของการ burn ไขมันที่ดีเดียวๆเลยค่ะ เงื่อนไขของการใช้ไขมันในส่วนนั้นนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายเนี่ยต่อเนื่องยาวกว่า 30 นาที ถ้าเป็นโซน 2 นะคะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ชอบโซน 2 ออกกำลังกายหนักๆ แบบเช่น HIIT เป็นต้นนะคะ High Intensity Interval Training หรือการออกเร็วสลับเบานะคะ จริงๆ อันนั้นนะคะออกกำลังกายก็แค่ประมาณ 15 นาทีก็เพียงพอแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทำอย่างไรนะหรอ ก็เว้นระยะการกินห่างไปนานๆ สักประมาณสัก 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าคิดว่าร่างกายของเราไม่ล้าไม่อ่อนเพลียจนเกินไป ก็เว้นระยะห่างไว้ได้เลย เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะมี after burn ตรงนั้นแหละที่ดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครออกกำลังกายเสร็จแล้ว รู้สึกว่าล้า รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ แล้วรู้สึกว่าหิวมาก อันนั้นสามารถกินโปรตีนเสริมกลับเข้าไปในทันทีเลยค่ะ ถัดมานะคะในวัตถุประสงค์ที่ 2 ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อ การสร้าง performance การสร้างความแข็งแรงนะคะ จะต้องกินก่อนหรือออกกำลังกายก่อนถึงจะดีนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการสร้างความแข็งแรงสร้าง performance นั่นหมายถึงว่าเราจำเป็นจะต้องใช้พลังงานจากแป้งน้ำตาลเป็นหลักใช่ไหมคะ ถึงจะทำให้เราแข็งแรง ดังนั้นนะคะแนะนำให้กินก่อนไปออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็น weight training หรือจะเป็น cardio ปั่นว่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ นั่นแหละค่ะจะสร้าง performance ได้ดีเลยทีเดียว แล้วคำถามคือจะต้องกินอะไรนะหรอ ก็คืออันดับแรกก็คือต้องเป็นแบบว่าแป้งไม่ขัดสีนะคะ หรือไม่ก็กล้วยขนมปังอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่ากินเวย์โปรตีนได้ไหมจริง ๆ ก็กินได้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยร่างกายจำเป็นจะต้องใช้ พลังงานจากแป้งน้ำตาล ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะกินโปรตีน แนะนำให้กินหลังออกกำลังกายดีกว่าค่ะ ขอเสริมนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายในช่วงเย็น ซึ่งในช่วงเย็นเนี่ยมันสามารถสร้าง performance ของร่างกายได้ดีมากนะคะ หลังออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จำเป็นจะต้องกินโปรตีนเสริมเข้าไป ยิ่งดึกขนาดไหนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทานนะคะ แต่เน้นย้ำว่าอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยเป็นอาหารที่พลังงานต่ำนะคะ เน้นโปรตีนนะคะ เน้นคาร์โบไฮเดรตน้อยๆนะคะ แต่จำเป็นจะต้องมีนิดหน่อยก็พอนะคะ เพราะเนื่องจากว่าพอหลังออกกำลังกายแล้วปุ๊บร่างกายจำเป็นจะต้องใช้สารอาหารเหล่านี้ไปซ่อมแซม พอเราออกกำลังกายเสร็จทานอาหารปุ๊บนะคะลักสักพักเราก็เข้านอน นั่นแหละค่ะ เป็นจังหวะที่ร่างกายได้ฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซม สร้างกล้ามเนื้อได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าก็ได้คำตอบกันไปแล้วนะคะ ว่าจะกินก่อนหรือออกกำลังกายก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังงงแล้วก็สงสัยว่าตัวเองจะต้องทำยังไงขั้นตอนไหนกันแน่นะคะ ทักมาปรึกษากันได้ค่ะ เพราะว่าปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ พี่ออยจะคอยแก้ไขปัญหาแต่ละคนแตกต่างกัน ทั้งกินอาหารทั้งการออกกำลังกายให้เหมาะกับแต่ละบุคคลนะคะ วันนี้ก็ชอบคลิปนี้ฝากกด save แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ